สวัสดีครับพี่น้อง ตำบักหุ่งยายเพิ่งพี่สองถุงสิ ตำบักหุ่งยายเพิ่ง สองถุงอันนี้ ไปซื้อเองนี่พี่น้องนี่สองถุงนี่ ไปซื้อมาเองตำบักหุ่งยายเพิ่งต้นตำรับ ใส่ก็ไอ้เมืองรถ ใส่ ไซมอนไซมอนก็ไอ้ข้าวปุ้นมา ก่อนที่เขาไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะพี่น้องฝากขอกำลังใจนะ มามามาแกะพร้อมกันแล้วรู้ว่ามือก็เก็บอยู่ ฝนก็ตกเลยพี่น้องตอนนี้อยู่โคราชนี่ หกโมง วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่หกโมงฝนตกเขาพรรษาเนี่ย ตกใส่รถแห่เทียนมาโอ้แกะอะไรวะน้องมือคือเจ็บแต่บัดนี้ มา ลำ โอ้โห มาเด้อพี่น้องมาเสิร์ฟแซ่บน้ำกันนัวอ๋อมีแต่ว่านี่แหละมาแซ่บๆนัวเลยประเทศเลยต้นตำรับ ยายเพิง อันนี้ไปซื้อที่บ้านแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็มาเบิ่งรถโอ้โหลาด ซื้อมาได้สองมือแล้วพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้ เจ้าโอ้โห อืม สิแซ่บหรือบ่แซ่บสิเป็นจั่งใด สินัวหรือบ่นัวสิเป็นจั่งใดถามมาเบิ่งรถพี่น้องเลย หาขยะใส่ก่อน เจ้าตำบักหุ่งยายเพิ่ง โอ้ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งน้ำก่อน เจ้าน้ำตอนบักหุ่งตอนหนึ่งเนาะซีมเบิ่งน้ำ โอ้ อืม เออ บ่ค่อยหวานปานใด มื้อนั้นหวาน อืมเบิ่งไซมอนเถอะ ไซมอนอื้อหือ นี่ไซมอนใส่บักหุ่งพร้อม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาซวยแซ่บๆนำกันโลด อืม อืม นัว ปลาแดกหอมดี อืม ตั้งแต่ว่าพี่น้อง ค่อยสาใจ อืม ไซมอนนะ ใส่ไซมอนยังนัวเลย อืม แซลมอนยังหวาน พี่น้องเอ้ย ไปซื้อเองห้าสิบบาท แต่ว่าขี่รถไปไกลเติบ บ่เคยไปก็ลองไปเบิ่งลองลองเบิ่งพี่น้อง อืม อืม นัวดีว่ะ เบิ่งแซลมอนเลย ตำใส่แซลมอนอื้อหือ อืม อืม โอ้แซ่บว่ะ มามาลงท้องแซลมอนพี่น้อง ท้องแซลมอนอืม ยุ่งยุ่งยุ่งเยอะมาไก่ น้ำราด โอ้ สองตอนเลยพี่น้องเอ้ยเน้นๆเลยอือหือครับนี่เพื่อพี่พี่น้องได้ โคตรแซ่บ อืม อืม ท้องโคตรมันว่ะ อืม อืม ท้องแซลมอนไหม อย่างมันเลย ดีครับเดี๋ยว ยกสดเลยพี่น้องเอ้ย อืม หวานเจี๊ยบพี่น้อง